สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ราศีที่จะมีบ้านนะคะ มีบ้าน มีรถ มีอสังหานะคะ มีเงินก้อนนะคะ มีโชคนะคะ หรือมีที่ดินนะคะ หรือมีทรัพย์ก้อนโต แล้วก็มีความสุขมากๆในช่วงนี้นะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นราศีอะไร ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดหัวใจ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ลองมาดูกัน ราศีที่เห็นได้แก่นะคะ ราศีธาตุลมนะคะ ซึ่งก็คือเมถุน ตุล กุมนะคะ แล้วก็มีธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกร แต่ว่าเราอยากให้คุณระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนนะ คุณมีคุณดวงดีค่ะ ช่วงนี้คุณทำอะไร คุณก็จะประสบความสำเร็จ แต่ระวังนะคะ อารมณ์ของคุณ ความใจร้อนของคุณ รวมถึงบุคคลรอบข้างนะคะ เมื่อมีคนหวังดีก็ต้องมีคนไม่หวังดีถูกไหม ก็ต้องมีคนแบบคิดถึงผลประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองอาจจะต้องมีสติหน่อย ถ้าคุณมีสตินะ รับรองค่ะ สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินเงินนะคะ หรือแม้แต่ความโชคดีจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ ขอให้คุณสมหวังนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย